สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นบ้านผีสิง Big Double Shot วันนี้เป็นไงครับ
สนุก
ชอบใช่ไหมครับ
วันนี้จะเดินเอง
วันนี้จะเดินเองนะครับ
จริงนะ
โอ
ผีจริงๆนะ
้นู่นเห็นไหมเพื่อนๆมีกระโหลก
สวดมนต์
ป๊าป๊าบอก เบสบอกว่าจะสวดมนต์ก่อนใช่ไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเค รอดแล้ววันนี้
วันนี้เราไม่กลัวผีกันแล้ว
โอเค let's go
ผีก็ไปแล้ว
ครับ วันนี้เข้าสู่บ้านผีสิง Big Double Shot สวนสยามแล้วนะครับ โอ้ มาแล้ว มืดมากเลยเพื่อนๆ ดูสิ มันเย็นด้วยนะนนน้องเบสเอ้ย อะไรอ่ะ ไม่เห็นอะไรเลย โอ้ย เป็นผีศพผีอยู่นี่ เอ้ย แมวดำ แมวดำ ตอนนี้นะครับ เรามากันต่อนะครับ อุ้ย ตรงนี้เป็นสะพานแขวนน่ะ แล้วก็มีใยแมงมุมด้วย ตัวอะไรเนี่ย ดูสิ น่ากลัวมากๆเลยเพื่อนๆ ไปกันต่อจ้า ตอนนี้นะครับ เราเดินมาสู่อีกโซนหนึ่งแล้วนะครับ
เฮ้ยไปแตะ
ได้ครับ ปิดแฟลชแล้วนะครับ อุ้ย ผีอะไรเนี่ย โอ้วันนี้น้องเบรฟเดินเองนะครับ ไม่กลัวแล้ว นี่ เฮ้ย เสียงอะไร ดูสิ ผีโดนขังนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้มืดมากเลยจ้า ไม่รู้ว่าเราจะพบเจออะไรนะครับ แล้วตอนนี้เราเดินแบบไม่เปิดแฟลชด้วยนะ ต้องเดินระวังด้วยนะคะเพื่อนๆ อุ้ย ผีโผล่ออกมาจากถังจ้า
ดูสิ
ไปแล้วครับ เราไปโซนต่อไปกันต่อครับ ที่นี่คืออะไรอ่ะ อ้าว ตรงนี้เหมือนจะเซ็นเซอร์ไม่ติด เฮ้ย ตรงนี้มีศพด้วย ดูสิ ตรงนี้เป็นแบบโลงศพอะ แต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์อะไรเกิดขึ้นเลยนะ ตรงนี้ว่างเปล่า ไปกันต่อครับ ตรงนี้ก็จะ มีเด็กคูล่าดูดเลือดว้าว อุ้ยลงฝัดติดไฟแล้วครับ ไปกันต่อครับ จะมีอะไรเฮ้ยผีกระหังโอ้ my god ผีกระหังลิ้นยาวบรี ส่วนตรงนี้ก็มีเป็นผีอะไรเนี่ยหน้าตาผุพอง น่ากลัวมากๆเราจะไปทางไหนกันดีซ้ายหรือขวา ไปขวาดีกว่า เฮ้ยนี่มันเป็นกระท่อมของใครกัน เอาล่ะเรามาเจอกับ นี่น่าจะเป็นแม่นาคพระโขนงนะ มีเด็กด้วยว้าว โอ้ยมือยืดยาว ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไปกันต่อครับเพื่อนๆ ตรงนี้มีใครกัน ดูสิถ้าเราไม่เปิดแฟลชเราก็จะไม่เห็นเขา ไปกันต่อนะครับ เอาละครับตอนนี้ เราก็มาเหมือนจะใกล้จะหมดแล้วนะเฮ้ยที่นี่คือห้องลับของใครกัน แต่ไม่มีใครอยู่เลย นี่เรามาถึงดินแดนของนรกนะครับ โอ้โห มีปีนต้นงิ้วด้วย ส่วนตรงนี้เป็นกระทะทองแดงน้ำเดือดผุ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 ด โอ้ ดูสิท่านยมบาล และแล้วก็มาถึงดินแดนสุดท้ายก็คือดินแดนสวรรค์ สวัสดีท่านเจ้าแม่กวนอิมนะคะนี่มีนางฟ้าบินอยู่เพียบเลย ตาดา จบแล้วนะครับ บ้านผีสิงบิ๊กดับเบิลช็อปที่สวนสยาม บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายตุ้ง